ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษแห่งการใช้กรรมในทุกๆเขตแดน เหล่าภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาลูกเทวดานางไม้ทั้งหลายเหล่าเทพเทวาเทพเซียนทั้งหลายเหล่านาคาเหล่าผู้บำเพ็ญนักบวชนักพจน์ฤาษีดาบสทั้งหลายชาวบางบทชาวลับแล นะก็เหล่าพระโพธิสัตว์ทั้งหลายนะแล้วก็ เจ้าสำนักเจ้าทิศเจ้านิกายนะภาคมืดภาคมารทั้งหลายนะ ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมินะน้อมใจขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
พระองค์ทรงเป็นประธาน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบกายถวายชีวิต
ขอมอบกายถวายชีวิต
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่พระสัจธรรม
แด่พระสัจธรรม
และการโปรดสัตว์
และการโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
กรรมใดๆ
กรรมใดๆที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ยังเป็นไป
ยังเป็นไป
เพื่อการตอกย้ำ
เพื่อการตอกย้ำ
จมแช่นอนเนือง
จมแช่นอนเนือง
ง่วงเหงาซึมเศร้า
ง่วงเหงาซึมเศร้า
อ้อยอิ่งในอารมณ์
อ้อยอิ่งในอารมณ์
หรือยังเป็นเหตุให้ผู้อื่น
หรือยังเป็นเหตุให้ผู้อื่น
ต้องหลงตอกย้ำ
ต้องหลงตอกย้ำ
หลงวกวน
หลงวกวน
จมแช่ในจริตราคะ
จมแช่ในจริตราคะ
ในอนุสัยกรรมแห่งตน
ในอนุสัยกรรมแห่งตน
ในความคุ้นเคยเดิมๆยังเป็นไป
ในความคุ้นเคยเดิมๆ ยังเป็นไป
เพื่อความเป็นความอยู่
เพื่อความเป็นความอยู่
สารวนกับอารมณ์ความรู้สึก
สารวนกับอารมณ์ความรู้สึก
ทิฏฐิทัศนะ
ทิฏฐิทัศนะ
ความคิดความเชื่อ
ความคิดความเชื่อ
ความมีความเป็น
ความมีความเป็น
ความเห็นความหมาย
ความเห็นความหมาย
คติอคติ
คติอคติ
ปัญญา
ปัญญา
เงื่อนไขข้อจำกัดแห่งตน
เงื่อนไขข้อจำกัดแห่งตน
ความดื้อรั้นดื้อดึง
ความดื้อรั้นดื้อดึง
ทิฏฐิหัวชนฝา
ทิฏฐิหัวชนฝา
หรือความห่วงหวง
หรือความห่วงหวง
ความกังวล
ความกังวล
ความปรารถนาทั้งหลาย
ความปรารถนาทั้งหลาย
ปมเด่นปมด้อยทั้งหลาย
ปมเด่นปมด้อยทั้งหลาย
ยังเนื่องด้วยความเพลิดเพลิน
ยังเนื่องด้วยความเพลิดเพลิน
ความพึงพอใจ
ความพึงพอใจ
ความปฏิเสธปฏิฆะ
ความปฏิเสธปฏิฆะ
ความชิงชัง
ความชิงชัง
ความพยาบาทอาฆาตแค้น
ความพยาบาทอาฆาตแค้น
การจองเวรจองกรรม
ความจองเวรจองกรรม
การจำฝังใจทั้งหลาย
ความจำฝังใจทั้งหลาย
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ในผัสสะยตนะทั้งหลาย
ในภาษายตนะทั้งหลาย
ในความปรารถนา
ในความปรารถนา
ในความอยากความต้องการของตน
ในความอยากความ ต้องการของตน
หลงวกวนฟุ้งเฟ้อ
หลงวกวนฟุ้งเฟ้อ
ในโลกียสุข
ในโลกียสุข
โลกียวิสัยทั้งหลาย
โลกียวิสัยทั้งหลาย
ความหมกมุ่นพึงพอใจทั้งหลาย
ความหมกมุ่นพึงพอใจทั้งหลาย
ในตรรกะเหตุผล
ในตรรกะเหตุผล
ในหลักการ
ในหลักการ
ในรายละเอียด
ในรายละเอียด
ในอุดมการณ์
ในอุดมการณ์
ในขนบธรรมเนียม
ในขนบธรรมเนียม
จริตจารีต
จริตจารีต
ประเพณี
ประเพณี
ในวิถีวิธีการ
ในวิถีวิธีการ
ในสมมุติ
ในสมมุติ
ในบัญญัติทั้งหลาย
ในบัญญัติทั้งหลาย
ยังหมกมุ่นตอกย้ำ
ยังหมกมุ่นตอกย้ำในตัวมันเองซ้ำๆจมแช่ในกายในจิต
ในตัวมันเองซ้ำๆจมแช่ในกายในจิต หลงพึงใจ
หลงพึงใจ
ในเอกสภาวะ
ในเอกสภาวะ
ในสติสมาธิ
ในสติสมาธิ
ในตบะฌานญาณ
ในตบะฌานญาณ
ในความวิเวก
ในความวิเวก
ความสันโดษ
ความสันโดษ
ความสงบแห่งจิต
ความสงบแห่งจิต
แห่งกายทั้งหลาย
แห่งกายทั้งหลาย
หรือสภาวะหนึ่งสภาวะใดก็ตาม
หรือสภาวะหนึ่งสภาวะใดก็ตาม
กรรมที่เคยหลงยึดติด
กรรมที่เคยหลงยึดติด
ในทิพยสมบัติ
ในทิพยสมบัติ
โลกิยสมบัติทั้งหลาย
โลกิยสมบัติทั้งหลาย
ในอดีต
ในอดีต
ในเรื่องราวต่างๆในเกียรติยศชื่อเสียง
ในเรื่องราวต่างๆในเกียรติยศชื่อเสียง
ในลาภสักการะ
ในลาภสักการะ
ความหวาดกลัว
ความหวาดกลัว
ในความสูญเสีย
ในความสูญเสีย
ความเสียดาย
ความเสียดาย
ความขาดแคลนทั้งหลาย
ความขาดแคลนทั้งหลาย
จนทำให้ปิดกั้นตนเอง
จนทำให้ปิดกั้นตนเอง
เพิกเฉยเมินเฉย
เพิกเฉยเมินเฉย
อ่อนแรงหมดกำลัง
อ่อนแรงหมดกำลัง
วนกับความลังเลสงสัย
วนกับความลังเลสงสัย
วกวนตอกย้ำ
วกวนตอกย้ำ
ในทิฏฐิมานะของตน
ในทิฏฐิมานะของตน
กลายเป็นนิวรณ์
กลายเป็นนิวรณ์
เหนียวหนืดเหนียวแน่น
เหนียวหนืดเหนียวแน่น
จนปิดกั้นปิดบัง
จนปิดกั้นปิดบัง
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ต่อความคลี่คลายสว่างไสว
ต่อความคลี่คลายสว่างไสว
ต่อความสมุจเฉทเด็ดขาด
ต่อความสมุจเฉทเด็ดขาด
อาจหาญ
อาถรรพ์
ต่อความฉับพลัน
ต่อความฉับพลัน
ต่อการให้การสละ
ต่อการให้การสละ
การโปรดสัตว์
การโปรดสัตว์
อย่างกว้างขวาง
อย่างกว้างขวาง
ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย
กรรมที่เคยหลงฟุ้งซ่าน
กรรมที่เคยหลงฟุ้งซ่าน
ในธาตุในขันธ์
ในธาตุในขันธ์
ในการซ่านไป
ในการสั้นไป
ในสรรพสิ่งสรรพธาตุ
ในสรรพสิ่งสรรพธาตุ
สรรพธรรมทั้งหลาย
สรรพธรรมทั้งหลาย
หลงในการวกวน
หลงในการวกวน
ในผัสสะอายตนะทั้งหลาย
ในภาษายตนะทั้งหลาย
หลงตอกย้ำ
หลงตอกย้ำ
ในโมหะ
ในโมหะ
ความหลงของตน
ความหลงของตน
อย่างเหนียวแน่น
อย่างเหนียวแน่น
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้สำนึกแล้ว
ได้สำนึกแล้ว
ต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวล
ต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวล
ขอให้องค์มหาบารมี
ขอให้องค์มหาบารมี
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
พระองค์ทรงเป็นประธาน
ขอให้กรรมทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
พึงเป็นอโหสิกรรม
พึงเป็นอโหสิกรรม
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป
และขอประกาศสละประกาศถอน
และขอประกาศสละประกาศถอน
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ความหลงตั้งเอา
ความหลงตั้งเอา
ความจมแช่นอนเนือง
ความจมแช่นอนเนือง
ความหมกมุ่นมัวเมา
ความหมกมุ่นมัวเมา
ความลังเล
ความลังเล
ในกรรมอนุสัยทั้งหลาย
ในกรรมอนุสัยทั้งหลาย
ในการตอกย้ำ
ในการตอกย้ำ
ในความเพลิดเพลินทั้งหลาย
ในความเพลิดเพลินทั้งหลาย
ในผัสสะอายตนะ
ในภาษายตนะ
ในโลกียสุข
ในโลกิยสุข
โลกียวิสัยทั้งหลาย
โลกิยวิสัยทั้งหลาย
ในเงื่อนไขในตัวมันเอง
ในเงื่อนไขใน ตัวมันเอง
ความหลงพึงพอใจ
ความหลงพึงพอใจ
หรือปฏิเสธปฏิฆะ
หรือปฏิเสธปฏิฆะ
ในสิ่งต่างๆทั้งหลาย
ในสิ่งต่างๆทั้งหลาย
ที่ยังเป็นไป
ที่ยังเป็นไป
ด้วยความคับแคบ
ด้วยความคับแคบ
หลงวกวนสารวน
หลงวกวนสารวน
จนเป็นพันธนาการเหนียวหนืด
จนเป็นพันธนาการเหนียวหนืด
จมแช่เสื่องซึมอยู่กับตัวเอง
จมแช่เซื่องซึมอยู่กับตัวเอง
อยู่กับธรรมารมณ์ทั้งหลาย
อยู่กับธรรมารมณ์ทั้งหลาย
จนไร้กำลัง
จนไร้กำลัง
ไม่สามารถหลุดพ้น
ไม่สามารถหลุดพ้น
จากตัวมันเองได้
จากตัวมันเองได้
โดยฉับพลัน
โดยฉับพลัน
อันทำให้เนิ่นช้า
อันทำให้เนิ่นช้า
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ต่อความคลี่คลายสว่างไสว
ต่อความคลี่คลายสว่างไสว
ต่อการโปรดสัตว์
ต่อการโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
ในทุกยุคทุกสมัย
ในทุกยุคทุกสมัย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ทิฏฐิมานะ
ทิฏฐิมานะ
ทิฏฐิทัศนะ
ทิฏฐิทัศนะ
ภาพจำทั้งหลาย
ภาพจำทั้งหลาย
ที่เคยมีต่อพระสัจธรรม
ที่เคยมีต่อพระสัจธรรม
ต่อพระนิพพาน
ต่อพระนิพพาน
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
ครูรู้ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ครูรู้ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
หรือต่อพระศาสนา
หรือต่อพระศาสนา
อันเป็นสิ่งปิดบัง
อันเป็นสิ่งปิดบัง
พระสัจธรรม
พระสัจธรรม
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอส่งคืน
ขอส่งคืน
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกสิ่งทุกอย่าง
สู่สุญญตา
สู่สุญญตา
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอชดเชยชดใช้
ขอชดเชยชดใช้
ในหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย
ในหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย
ด้วยการบวชการสละ
ด้วยการบวชการสละ
ด้วยการเกื้อกูล
ด้วยการเกื้อกูล
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
ด้วยมหาสังฆทาน
ด้วยมหาสังฆทาน
ในทุกๆครั้ง
ในทุกๆครั้ง
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
อธิวาสนาบารมี
อธิวาสนาบารมี
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ที่มีมานับตั้งแต่อดีต
ที่มีมานับตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
และการโปรดสัตว์
และการโปรดสัตว์
อย่างกว้างขวางไร้ขอบเขต
อย่างกว้างขวางไร้ขอบเขต
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
คู่กรณีกรรมทั้งหลาย
คู่กรณีกรรมทั้งหลาย
บริวารทั้งหลาย
บริวารทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ในทุกแว่นแคว้นดินแดน
ในทุกแว่นแคว้นดินแดน
พึงมีส่วนในทั่วกัน
พึงมีส่วนโดยทั่วกัน
ไปตลอดกาลนานเทอญ
ไปตลอดกาลนานเทอญ
อโหส
อโหสิิ
อโหส
อโหิสิ
อโหส
อโหิสิ
โส
โส
โส